EP 1864 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 827/2557 นาง นอหนู โจทก์ นางออ่าง จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลย และบริวาร ขนย้ายทรัพย์สิน ออกไปจากที่ดินโฉนดเลขที่ 101742 ตำบลพระโขนง อำเภอ พระโขนง กรุงเทพมหานคร และอาคารพิพาทเลขที่ 4364/1 และ 4366 ถนนพระรามที่ 4 แขวงพระโขนง เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร โดย ส่งมอบที่ดินและอาคารที่เช่าในสภาพเรียบร้อยแก่โจทก์ ห้ามจำเลย และบริวารเกี่ยวข้องกับที่ดินและอาคารที่เช่าต่อไป ให้จำเลย ชำระเงิน 81,707 บาท 48 สตางค์ และชำระค่าเสียหาย เดือนละ 30,000 บาท นับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจำเลย และบริวาร จะขนย้ายทรัพย์สิน ออกจากอาคารและ ส่งมอบอาคารในสภาพเรียบร้อย ใช้งาน แก่โจทก์ จำเลยให้การ ขอให้ยกฟ้อง และฟ้องแย้ง ว่า หากจำเลย ต้องออกจากอาคารที่เช่า ขอให้โจทก์ชดใช้ ค่าปรับปรุงซ่อมแซม 450,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันฟ้องแย้งเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่จำเลย โจทก์ให้การแก้ฟ้องแย้งว่า สัญญาเช่าระบุไว้ชัดแจ้งว่าจำเลย มีหน้าที่ซ่อมแซมอาคารที่เช่า จำเลยซ่อมแซม อาคารเล็กน้อย เพื่อประโยชน์ของจำเลย ที่ทำ เป็นร้านอาหาร โจทก์ไม่เคยตกลง หรือให้คำมั่นว่าจะให้จำเลยเช่าต่อ จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2559 ขอให้ยกฟ้องแย้ง ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลย ขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกไปจาก อาคารเลขที่ 4364/1 และ 4366 ถนนพระรามที่ 4 แขวงพระโขนง เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ให้จำเลยส่งมอบอาคารดังกล่าวในสภาพเรียบร้อยแก่โจทก์ ห้ามจำเลยเกี่ยวข้องกับอาคารที่เช่าต่อไป ให้จำเลยชำระค่าเสียหายเดือนละ 14,000 บาท นับถัดจากวันที่ 1 ธันวาคม 2553 เป็นต้นไปจนกว่าจำเลยจะขนย้ายทรัพย์สิน และบริวารพร้อมส่งมอบอาคารที่เช่าคืนโจทก์ โดยให้นำเงินจำนวน 8,000 บาทที่จำเลยชำระแก่โจทก์มาหักออก ให้จำเลยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ โดยกำหนดค่าทนายความ 5,000 บาท คำขออื่นนอกจากนี้ และฟ้องแย้งให้ยก ค่าฤชาธรรมเนียมในส่วนฟ้องแย้งให้เป็นพับ จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ จำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นฟังได้ว่า โจทก์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ อาคารพิพาท2คูหาเลขที่ 4364/1 และเลขที่ 4366 ถนนพระรามที่ 4 แขวงพระโขนง เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2550 จำเลยทำสัญญาเช่าอาคารพิพาทดังกล่าว ในอัตราค่าเช่าคูหาละ 4,000 บาท เป็นเวลา 3 ปี โดยมีระยะเวลาการเช่าคือวันที่ 1 ธันวาคม 2550 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2553 ปรากฏตามสัญญาเช่า ต่อมาเมื่อครบกำหนดสัญญา โจทก์ไม่ยอมต่อสัญญาเช่าให้จำเลยและแจ้งให้จำเลยออกจากอาคารที่พิพาท แต่จำเลยไม่ยอมออกจากอาคารที่พิพาท โดยอ้างว่า โจทก์ตกลงให้จำเลยปรับปรุงอาคารพิพาทซึ่งมีความชำรุดบกพร่อง ให้อยู่ในสภาพดี อันเป็นสัญญาต่างตอบแทนยิ่งกว่าการเช่า และจำเลยอ้างว่าโจทก์ตกลง จะให้จำเลยเช่าในอัตราเช่าเดิมต่อไปเป็นเวลา 6 ปี พิเคราะห์แล้ว คดีนี้ โจทก์ฟ้องขับไล่จำเลย ออกจากอาคาร พาณิชย์พิพาท2คูหา ซึ่งมีค่าเช่าคูหาละ 4,000 บาท จึงต้องห้ามไม่ให้คู่ความอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 224 วรรค 2 ที่จำเลยอุทธรณ์ว่า พยานหลักฐานจำเลยฟังไม่ได้ว่า สัญญาเช่าระหว่างโจทก์กับจำเลย เป็น สัญญาต่างตอบแทนยิ่งกว่าการเช่า เป็นอุทธรณ์ ใน ข้อเท็จจริง ต้องห้ามตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าว ส่วนที่จำเลยอุทธรณ์ว่า ศาลชั้นต้น กำหนดค่าเสียหายสูงเกินไปนั้น ศาลชั้นต้นกำหนดค่าเสียหายเดือนละ 14,000 บาท นับแต่ วันที่ 1 ธันวาคม 2553 เมื่อนับถึงวันฟ้อง วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2554 ทุนทรัพย์ที่พิพาทในส่วนนี้ จึง ไม่เกิน 50,000 บาท ต้องห้ามมิให้คู่ความอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 224 วรรค 1 ที่ศาลอุทธรณ์รับวินิจฉัยข้อเท็จจริงดังกล่าวแล้วมีคำพิพากษามาจึงไม่ชอบ และปัญหานี้เป็นปัญหาเกี่ยวด้วย ความสงบเรียบร้อยของประชาชน แม้คู่ความ ไม่ได้ฎีกาขึ้นมา ศาลฎีกาย่อมยกขึ้นวินิจฉัยแก้ไขให้ถูกต้องได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 142 อนุ 5 และกรณีเช่นนี้ จำเลย ย่อมไม่มีสิทธิฎีกาข้อเท็จจริง ในประเด็นดังกล่าวต่อมาด้วย ศาลฎีกาจึง ไม่รับวินิจฉัยฎีกาของจำเลยทั้งสองประเด็นดังกล่าว ส่วนที่จำเลยฎีกาว่า โจทก์ไม่ได้มีคำขอให้จำเลยชำระค่าเสียหาย นับแต่ วันครบกำหนดตามสัญญาเช่าจนถึงวันฟ้อง และโจทก์ ไม่ได้ชำระค่าขึ้นศาล สำหรับทุนทรัพย์ในส่วนนี้นั้นเห็นว่า โจทก์ขอให้จำเลยชำระค่าเสียหาย ค่าภาษีโรงเรือน และค่าประกันอัคคีภัยเป็นเงิน 81,707 บาท 48 สตางค์ในคำขอท้ายฟ้อง โดยโจทก์บรรยายฟ้องแล้วว่า เป็นค่าเสียหายจากการที่โจทก์ไม่สามารถนำอาคารพิพาทออกให้เช่าได้ นับแต่ วันครบกำหนดตามสัญญาเช่าถึงวันฟ้องเป็นเวลา 60 วัน เป็นเงิน 60,000 บาท ค่าภาษีโรงเรือน 17,142 บาท 80 สตางค์ และค่าประกันอัคคีภัย 4,564 บาท 62 สตางค์ ทั้งโจทก์ชำระค่าขึ้นศาลตามทุนทรัพย์นี้แล้ว อันเป็นที่ชัดเจนว่า โจทก์มีคำขอสำหรับ ค่าเสียหายในส่วนนี้แล้ว ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกา ข้อนี้ของจำเลยฟังไม่ขึ้น อันหนึ่ง ศาลอุทธรณ์ มิได้สั่งค่าฤชาธรรมเนียม ในส่วนของฟ้องแย้ง ในชั้นอุทธรณ์ด้วย ศาลฎีกาเห็นสมควรแก้ไขให้ถูกต้อง พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยก คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ และยกฎีกาจำเลยในปัญหาข้อเท็จจริงสำหรับฟ้องเดิม นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นฎีกาในส่วนของ ฟ้องเดิม และฟ้องแย้ง กับ ค่าฤชาธรรมเนียมฟ้องแย้ง ชั้นอุทธรณ์ ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ มาตรา 537 อันว่า เช่าทรัพย์สินนั้น คือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่า ผู้ให้เช่า ตกลง ให้บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้เช่า ได้ใช้ หรือได้รับประโยชน์ในทรัพย์สิน อย่างใดอย่างหนึ่งชั่วระยะเวลาอันมีจำกัด และผู้เช่าตกลง จะให้ค่าเช่าเพื่อการนั้น ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา 547 ผู้เช่า ต้องเสียค่าใช้จ่ายไป โดย ความจำเป็น และสมควรเพื่อรักษาทรัพย์สิน ซึ่งเช่านั้นเท่าใด ผู้ให้เช่า จำต้อง ชดใช้ให้แก่ผู้เช่าเว้นแต่ ค่าใช้จ่ายเพื่อบำรุงรักษาตามปกติ และเพื่อซ่อมแซมเพียงเล็กน้อย ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 142 คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ที่ชี้ขาด คดี ต้องตัดสินตามข้อหาในคำฟ้องทุกข้อ แต่ห้ามมิให้พิพากษาหรือทำคำสั่งให้สิ่งใดๆ เกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้อง เว้นแต่ อนุหนึ่ง ในคดีฟ้องเรียกอสังหาริมทรัพย์ ให้พึงเข้าใจว่าเป็นประเภทเดียวกับฟ้องขอให้ขับไล่จำเลย ถ้าศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะคดี เมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะมีคำสั่งให้ขับไล่จำเลยก็ได้ คำสั่งเช่นว่านี้ ให้ใช้บังคับตลอดถึง วงญาติทั้งหลาย และบริวารของจำเลย ที่อยู่บนอสังหาริมทรัพย์นั้น ซึ่งไม่สามารถแสดงอำนาจพิเศษให้ศาลเห็นได้ มาตรา 142 อนุ 2 ในคดีที่โจทก์ฟ้องเรียกทรัพย์ใดๆเป็นของตนทั้งหมด แต่พิจารณาได้ความว่า โจทก์ควรได้แต่ส่วนแบ่ง เมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะพิพากษาให้โจทก์ได้รับแต่ส่วนแบ่งนั้นก็ได้ มาตรา 142 อนุ 3 ในคดีที่โจทก์ฟ้อง ขอให้ชำระเงินพร้อมด้วยดอกเบี้ยจนถึงวันฟ้อง เมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะพิพากษาให้จำเลยชำระดอกเบี้ยจนถึงวันที่ได้ชำระเสร็จตามคำพิพากษาก็ได้ มาตรา 142 อนุ 4 ในคดีที่โจทก์ฟ้องเรียกค่าเช่า หรือค่าเสียหายอันต่อเนื่องคำนวณถึงวันฟ้อง เมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะพิพากษาให้ ชำระค่าเช่า และค่าเสียหายเช่นว่านี้จนถึงวันที่ได้ชำระเสร็จตามคำพิพากษา ก็ได้ มาตรา 142 อนุ 5 ในคดีที่อาจยกข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนขึ้นอ้างได้นั้น เมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะยก ข้อเหล่านั้นขึ้นวินิจฉัยและพิพากษาคดีไปก็ได้ มาตรา 142 อนุ 6 ในคดีที่โจทก์ฟ้องขอให้ชำระเงิน พร้อมด้วยดอกเบี้ย ซึ่ง มิได้มีข้อตกลงกำหนดอัตราดอกเบี้ยกันไว้ เมื่อศาลเห็นสมควร โดยคำนึงถึงเหตุสมควรและความสุจริตในการสู้ความ หรือการดำเนินคดี ศาลจะพิพากษาให้จำเลยชำระดอกเบี้ยในอัตราที่สูงขึ้นกว่า ที่โจทก์มีสิทธิ์ได้รับตามกฎหมาย แต่ไม่เกิน ร้อยละ 15 ต่อปี นับตั้งแต่วันฟ้องหรือวันอื่นหลังจากนั้นก็ได้ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 224 ในคดีที่ราคาทรัพย์สินหรือจำนวนทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์ ไม่เกิน 50,000 บาท หรือไม่เกินจำนวนที่กำหนดใน พระราชกฤษฎีกา ห้ามมิให้คู่ความอุทธรณ์ ในข้อเท็จจริง เว้นแต่ ผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดีนั้นในศาลชั้นต้น ได้ทำความเห็นแย้งไว้ หรือได้รับรองว่ามีเหตุอันควรอุทธรณ์ได้ หรือถ้า ไม่มีความเห็นแย้งหรือคำรับรองเช่นว่านี้ ต้องได้รับอนุญาตให้อุทธรณ์เป็นหนังสือจากอธิบดีผู้พิพากษา ชั้นต้น หรืออธิบดีผู้พิพากษาภาคผู้มีอำนาจแล้วแต่กรณี มาตรา 224 วรรค 2 บทบัญญัติใน วรรค 1 มิให้ใช้บังคับในคดีเกี่ยวด้วยสิทธิแห่งสภาพบุคคล หรือสิทธิในครอบครัวและคดี ฟ้องขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อันไม่อาจคำนวณเป็นราคาเงินได้เว้นแต่ ในคดีฟ้องขับไล่บุคคลใดๆออกจากอสังหาริมทรัพย์อันมีค่าเช่า หรืออาจให้เช่าได้ในขณะยื่นคำฟ้อง ไม่เกิน เดือนละ 4,000 บาท หรือไม่เกินจำนวนที่กำหนดใน พระราชกฤษฎีกา มาตรา 224 วรรค 3 การขอให้ผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดีในศาลชั้นต้นรับรองว่า มีเหตุอันควรอุทธรณ์ได้ ให้ผู้อุทธรณ์ยื่นคำร้องถึงผู้พิพากษานั้น พร้อมด้วยคำฟ้องอุทธรณ์ต่อศาลชั้นต้น เมื่อศาลได้รับคำร้องเช่นว่านั้น ให้ศาลส่งคำร้อง พร้อมด้วยสำนวนความ ไปยังผู้พิพากษาดังกล่าวเพื่อพิจารณารับรอง ตาราง 1 ค่าธรรมเนียมศาลวงเล็บ ค่าขึ้นศาลท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง 1. คดี ที่มีคำขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อันอาจคำนวณเป็น ราคาเงินได้ ให้คิดค่าขึ้นศาลตาม ทุนทรัพย์ ดังต่อไปนี้ วงเล็บกอไก่ คำฟ้อง นอกจากที่ระบุไว้ในขอไข่ และขอควาย ทุนทรัพย์ ไม่เกิน50 ล้านบาท อัตรา ร้อยละ 2แต่ไม่เกิน 200,000 บาท ส่วนที่เกิน 50 ล้านบาทขึ้นไป อัตรา ร้อยละ 0.1 วงเล็บ ขอไข่ คำร้องขอให้ศาลบังคับตามคำชี้ขาดของ อนุญาโตตุลาการในประเทศ หรือ คำร้องขอเพิกถอน คำชี้ขาดของ อนุญาโตตุลาการในประเทศ ทุนทรัพย์ไม่เกิน50ล้านบาท อัตรา ร้อยละ 0.5 ของจำนวนที่ร้องขอ ให้ศาลบังคับแต่ไม่เกิน 50,000 บาท ส่วน ที่เกิน 50 ล้านบาทขึ้นไป อัตรา ร้อยละ 0.1 คำร้องขอให้ศาลบังคับ ตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการต่างประเทศหรือ คำร้องขอเพิกถอนคำ ชี้ขาดของ อนุญาโตตุลาการต่างประเทศ ทุนทรัพย์ ไม่เกิน50ล้านบาท อัตราร้อยละ 1ของจำนวนที่ร้องขอให้ศาล บังคับแต่ไม่เกิน 100,000 บาท หมายเหตุ ค่าธรรมเนียมตาม วงเล็บกอไก่ วงเล็บขอไข่และวงเล็บคอควาย ถ้ารวมแล้วมีเศษ ไม่ถึง1บาท ให้ปัดทิ้ง วงเล็บคอควาย คำฟ้องขอให้บังคับจำนอง หรือบังคับเอา ทรัพย์สินจำนองหลุด ทุนทรัพย์ ไม่เกิน50ล้านบาท อัตรา ร้อยละ 1ของจำนวน หนี้ที่เรียกร้องแต่ไม่เกิน 100,000 บาท ทุนทรัพย์ส่วนที่เกิน50ล้านบาทขึ้นไป เสียค่าขึ้นศาลร้อยละ 0.1 วงเล็บ 2 คดีที่มีคำขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อัน ไม่อาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ วงเล็บ กอไก่ คดีทั่วไปรวมทั้งคดีไม่มีข้อพิพาท เรื่องละ 200 บาท วงเล็บขอไข่ อุทธรณ์หรือฎีกาคำสั่งตามมาตรา 227 หรือมาตรา 228 อนุ 2 และอนุ 3 เสียค่าขึ้นศาลเรื่องละ 200 บาท สำหรับ การอุทธรณ์หรือฎีกาคำสั่งตามมาตรา 228 อนุ 1 ไม่เรียกเก็บ ค่าขึ้นศาล วงเล็บ 3 คดีที่มีคำขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อันอาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ และ ไม่อาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ รวมอยู่ด้วย ให้คิดค่าขึ้นศาลตามอัตราใน วงเล็บ 1 แต่ไม่ให้น้อยกว่าอัตรา ในวงเล็บ 2 กอไก่ หรือขอไข่แล้วแต่กรณี วงเล็บ 4 คดีที่ ขอให้ชำระค่าเสียหาย ค่าอุปการะเลี้ยงดู หรือ ค่าเลี้ยงชีพก็ดี เงินปี เงินเดือน เงินเบี้ยบำนาญ ค่าบำรุงรักษา และเงินอื่นๆก็ดี เสียค่าขึ้นศาล 100 บาท